ว่าด้วยเหตุเกิดของกรรมสามอย่างในยะที่หนึ่งพิขุทั้งหลายเหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้มีอยู่เพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลายสามประการเหล่าไหนเล่าสามประการคือโลภะคือความโลภเป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลายโทสะคือความคิดประทุสร้าย เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลายโมหะคือความหลงเป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลายพิกุทั้งหลายปเปรียบเหมือนเมล็ดพืชทั้งหลายที่ไม่แตกหักที่ไม่เน่าที่ไม่ถูกทำลายด้วยลมและแดดเลือกเอาแต่เม็ดดีเก็บงำไวด้ดีอันบุคคลหวานไปแล้วในพื้นที่ซึ่งมีปริกรรม อันกระทำดีแล้วในเนื้อนาดีอันหนึ่งสายฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลพิขุทั้งหลายมเมล็ดพืชทั้งหลายเหล่านั้นจะพึงถึงซึ่งความเจริญงอกงามภัยบู์โดยแน่นอนฉันใดพิขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นคือกรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโลภะเกิดจากโลภะ มีโลภะเป็นเหตุมีโลภะเป็นสมุทัยอันใดกรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันทั้งหลายอันเป็นที่บังเกิดแก่อัตภาพของบุคคลน,นั้นกรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใดเขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเองไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันหรือว่าเป็นไปอย่างในอุปป,ปัปช,ชะ คือในเวลาต่อมาหรือว่าเป็นไปอย่างในอัปรปริยายะคือในเวลาต่อมาอีกก็ตามกรรมอันบุคคลกระทาแล้วด้วยโทสะเกิดจากโทสะมีโทสะเป็นเหตุมีโทสะเป็นสมุทัยอันใดกรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันทั้งหลายอันเป็นที่บังเกิดแก่อัตภาพของบุคคลนั้น กรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใดเขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเองไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรมหรือว่าเป็นไปอย่างในอุปาป,ะปช,ชะหรือว่าเป็นไปอย่างในอัป,ประปริยายะก็ตามกรรมอันบุคคลกระทาแล้วด้วยโมหะเกิดจากโมหะมีโมหะเป็นเหตุ มีโมหะเป็นสมุทัยอันใดกรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันทั้งหลายอันเป็นที่บังเกิดแก่อัตภาพของบุคคลน,นั้นกรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใดเขาย่อมเสวยวิบากแ่งหกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเองไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรมหรือว่าเป็นไปอย่างในอุปป,ปัชชะ หรือว่าเป็นไปอย่างในอัปรปริยายะก็ตามพิขุทั้งหลายเหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้แลเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลายว่าด้วยเหตุเกิดของกรรมสามอย่างในยะที่สองพิขุทั้งหลายเหตุสามประการนี้เป็นไป เพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรมเหตุสามประการคืออะไรบ้างเล่าคือหนึ่งความพอใจเกิดเพราะปารบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีต 2. ความพอใจเกิดเพราะปารบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคต 3. ความพอใจ เกิดเพราะปารพบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันความพอใจเกิดเพราะปารบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีตเป็นอย่างไรเล่าคือบุคคลตึกตรองไปถึงธรรมอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่ล่วงไปแล้วเมื่อตึกตรองตามไปความพอใจก็เกิดขึ้น ผู้เกิดความพอใจแล้วก็ชื่อว่าถูกทำเหล่านั้นผูกไว้แล้วเรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสังโยชน์ความพอใจเกิดเพราะปารพบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีตเป็นอย่างนี้แลความพอใจเกิดเพราะปารพบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคตเป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลตรึกตรองไปถึงธรรมอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่ยังไม่มาถึงเมื่อตรึกตรองตามไปความพอใจก็เกิดขึ้นผู้เกิดความพอใจแล้วก็ชื่อว่าถูกธรรมเหล่านั้นผูกไว้แล้วเรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสังโยชน์ความพอใจเกิดเพราะปารบธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคตเป็นอย่างนี้แลความพอใจเกิดเพราะปารธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างไรเล่าคือบุคคลตรึกตรองถึงธรรมอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เกิดขึ้นจำเพาะหน้าเมื่อตรึกตรองตามไปความพอใจก็เกิดขึ้น ผู้เกิดความพอใจแล้วก็ชื่อว่าถูกทำเหล่านั้นผูกไว้แล้วเรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสังโยชน์ความพอใจเกิดเพราะปารธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างนี้แลภิกขุทั้งหลายเหตุสามประการเหล่านี้แลเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรม พิคุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งเหตุสามประการนี้เป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรมเหตุสามประการคืออะไรบ้างเล่าคือ 1. ความพอใจไม่เกิดเพราะปารบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีต 2. ความพอใจไม่เกิดเพราะปารบธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคต 3. ความพอใจไม่เกิดเพราะปารพธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันความพอใจไม่เกิดเพราะปารพธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีตเป็นอย่างไรคือบุคคลรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวของธรรม อันเป็นฐานแห่งชันทราคะที่ล่วงไปแล้วครั้นรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวแล้วกลับใจเสียจากเรื่องนั้นครั้นกลับใจได้แล้วคลายใจออกก็เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาความพอใจไม่เกิดเพราะปารพรําทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งชันทราคะที่เป็นอดีตเป็นอย่างนี้แลความพอใจ ไม่เกิดเพราะปารบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งชันทราคะที่เป็นอนาคตเป็นอย่างไรเล่าคือบุคคลรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวของธรรมอันเป็นฐานแห่งชันทราคะที่ยังไม่มาถึงครั้นรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวแล้วกลับใจเสียจากเรื่องนั้นครั้นกลับใจได้แล้วคลายใจออก ก็เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาความพอใจไม่เกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคตเป็นอย่างนี้แลความพอใจไม่เกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างไรเล่าคือบุคคลรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวของธรรม อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เกิดขึ้นจำเพาะหน้าครั้นรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวแล้วกลับใจเสียจากเรื่องนั้นครั้นกลับใจได้แล้วคลายใจออกก็เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาความพอใจไม่เกิดเพราะปารพบทำทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างนี้แล พิขุทั้งหลายเหตุสามประการเหล่านี้แลเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรม